วันนี้ใจนี้วันมาได้ ยิ้มให้แน่คิดฮอดแต่เรื่องวุ่นวายโรคจะหนีไม่หายถึงหายก็เลือนไป ไปใส่คิดเขียนโตอายไปใส่คิดเขียนโตไปแต่พอไว้คนนานจะผ่านเลยคนดื้อหูว่าเป็นป่าหักพ่อลืมคนพูดแต่ว่ากระเซาพอยังคนบอกพระอยากสอนใจไรครับไม่ได้ก็ไม่น้องให้ได้เป็นอย่างทำลายหัวใจ น้องเออ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครับ
แม่พญาผู้ใจใหญ่ ไป ติงกุสุมา พบรักที่หัวลำโพง
อาลูกคุณยาได้คุณแม่เด้อมันจังบ่ง่วงนอน จ้าพี่น้องจ้า ออยเดชะจากสัญญาและสันของยังหัวลำโพงจากพี่ก็สายในรวมความบอกสังไรโอกาสมาพบสมัย จากนั้นพบกันกลางวันแสกๆพบกันกลางวันแสกๆพบกันแรกที่หัวลำโพง ไปหัวใจคง ส่งลำ ถ้าสองเจ็ดเป็นสองห้าแสนตัวจากแต่ลอง ลองถึงไม่คอยหลับเดินไปให้เขาผู้นี้ไม่ต้องเขาก็เจอกับผู้เขาซ้อนที่เขาซ้อนน้ำตอนนี้ ขวางลมสุขต่อทางต่อรับทีมนางเอกสาวเสียงแจ่มแก้มสุดาเรือน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มือแรกพอกันอยู่ทั้งกอดทม
โอ้ยเดชายเดชายบังกระดองน้องน้องไม่ลูกอ่อนบังกระดองน้องน้องไม่ลูกอ่อนไม่ได้สอนใจแก่แล้วมึงจะแก่อีดีทุกวันนี้ไม่เงินกับผัวไม่ได้ผัวสลัมละสำไหนเจ้าหากินเหล้าลูกไข่เพราะเอาสมเสื้อมากระแลนมาได้เป็นแม่นก็พ่อออกมาลองที่เราเกินสังคมถึงในโลกกับเมียเติมยังไหลหาเพราะหลับยังไงบอกให้ต้องเศร้าโม เศร้าลงแป้งเศร้าแป้งแดงงามเสียแดงเอ้ยปะเราลงยา เมื่อกับน้ำกับลาในน้ำของสาที่มีน้ำมีนวลอยากปวดจะบอกบอกน้อยมวยมวยคอยอยากจะมาหัวชามันว่ารับคอยสิงามขึ้นมาเมื่อลูกตามันต้องมาห่วงมี เพราะว่าเมียมีแต่มันไปหน้าเริ่มแต่เรากับยาแต่มาหอดมาลังเรายังบ่เหลือมาเอาใจสุแนวคิดจะแก้จะสีอ่อนเริ่มแดงภาษาข้อต้องแดงอย่ามาลำเอียงเสือกินเรียงชายยางไม่ละอ่อนเสือกินเรียงชายยางไม่ละอ่อนมาแล้วนอนแม่แก้วแนวแล้วไปเลยบ่เศร้าไปกะเมาหาเรื่องที่ทางมาสนใจหัวทางคนมาเบา เอาเงินมาพงหาเก่ามาแทนคนเมื่อเจอแฟนเพราะไม่มีเมียเรา ซักผ้าซักผ่อนปัดกวาดบ้านเรือนเรา ดูแลลูกเต้าตอนไม่เมายังไม่กลับมา สุราเขาว่าไม่ ดี สมัยก่อนนี้สตรีเป็นแม่สีเรือนแต่ทุกวันนี้สังคมมันเลอะเลือนหญิงชายไม่เหมือนเดิมเราเข้าเทียมกัน ไปกินไปได้เลยที่นอนแก้วกินไปได้เลยที่นอนแก้วบ่มีแววจิตเกินกับเป็นยังไงบ่มีลมแพ้แซงมาแน่แน่แรงรองจะต้องคอยบอกดอกก็อย่าโง่ ลายาโอ้ โอ้ โอ้ โอ้
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณแฟนๆขอบคุณ FC จากไกลจากไกล เป็นกำลังใจกับพวกเราตั้งแต่นาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้าย ขอบคุณทุกไมตรีความรักความอบอุ่น ทุกการแสดงของพวกเราค่ำคืนนี้ คำพูดใด กิริยาใด วาจาใด ไม่เหมาะสม ต้องขอกราบประทานอภัยอย่างสูงมาณโอกาสนี้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณทุกความรักความแพง ของแฟนๆทุกท่านครับ FC ทุกท่าน เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ สุขภาพแข็งแรง อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอ FC ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย คิดเงินไหลเป็นเงินครับคิดทองไหลเป็นทอง เงินไหลกล่องทองไหลมา สำหรับการแสดงของพวกเราค่ำคืนนี้บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกศิลปินบนเวทีแห่งนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
<laughs> เอาจนหมอลำไล่ว่าซั่นพี่น้องโอ้คนหลายแห้งครับ ครับคนหลายแห้งครับจบเต้ยลาแล้วครับพี่น้องครับ จบเต้ยลาแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องอยู่โคราชครับบ่นึกบ่ฝันว่าคนสิหลายจนสอดแจ้งพี่น้องครับ โอ้คนหลายจนสอดแจ้งเลยพี่น้องครับผม ถือว่า โคราชครับปกติแล้วเนาะพี่น้องเนาะตามที่ผ่านๆมาแต่ว่ามื้อนี้ครับ รู้สึกว่าได้รับการตอบรับ
บรรยากาศพี่น้องยามมื้อเช้าเนาะ
ครับ
นะครับ
จาก FC ชาวโคราชเป็นอย่างสูงครับ
กับพี่น้อง บ้านนอกบ้านของเรานะครับ อยู่บ้านนอกบ้านอยู่บ้าน
ครับหลังจากเวลาจุบ
เนาะ
หอกระจายข่าว
นะครับรักษาความสะอาดช่วยกันนะครับ
โอ้บอกเรื่องทำความสะอาดนึกว่าสิว่าอีหยังพี่น้องครับ
ทำความสะอาดกัน นะครับถึงมีแต่ไม้บ้านนะครับ
ครับผม
เป็นกองเป็นกองในรถกระวาข้างหน้าเราเด้อ ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับในวัดของเรานะครับ
ครับให้เบิ่งบรรยากาศครับหลังเตยล่าคนหลายก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ
พี่น้องทำไปก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
ตอนนี้ครับ สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับ ผมว่าคนเหลือเป็นพันเลยแหละพี่น้องครับขนาดเตยล่านะครับ
ในเมื่อนี้พระคุณเจ้าก็ได้บิณฑบาตเด้อครับพี่น้องในบ้านนะครับประชาสัมพันธ์
เวทีกระจายครับ
ไปยังพี่น้องในบ้านนะครับที่ได้ใส่บาตร พระคุณเจ้าก็ได้บิณฑบาตนะครับ
FC มาขอถ่ายรูปกับงอหน่อย สวัสดีครับเป็นไหนครับหมอลำมวนบ่
บ่ม่วนบ่อยู่สอดแจ้งหรอกจ้า
เบ้ ย
ต่อยมืออยู่อีกบ่ ไม่นะ
แล้วก็แล้วไม่เนาะ
<laughs> น้ำไปครับน้ำไปครับอยุธยา
ก็ได้แล้ว
โอ้โคราชเฮาบ่นึกบ่ฝันว่าคนสิหลาย
นะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ว่ากันใหม่
คน
นะครับ
หาหม่องอยู่ก็บ่มี
ปีหน้าฟ้าใหม่
นี่ครับจากปาก FC เลยแหละครับผมมื้อนี้ครับ
วันที่ 19 เมษายนปีหน้านะครับ
หลายอีหลี
ได้ว่ากันใหม่เนาะ
คักๆเด้ แหม
หลายตั้งแต่มีหมอลำมา มีสาวน้อยค้นหามองอยู่บ่มี
โอ้ครับ สาวน้อยฟีเวอร์ ไปแล้วครับ นี่คือคำบอกเล่าจาก FC ชาวโคราชนะครับ พี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ป๋าโก้ ลำเพลิน OFFlCAL นะพี่น้องเนาะครับฝากกดติดตามฝาก กด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ